พ่อเป็นพ่อแท้ๆทำไมจะจำเสียงลูกตัวเองไม่ได้ด้วยนะครับก็โดนไป แสนเก้าพ่อแฟนยังนอนไม่หลับมาสามวันแล้วอะ ก็คือยังแบบ เหมือนทั้งโมโหด้วยทั้งโกรธตัวเองด้วยทั้งแบบเสียรู้ด้วยเสียเงินอีกอะไรเงี้ย แม้ว่าแบบคนในบ้านอาจจะโอนเงินไปให้ละสองแสนแต่ว่าความรู้สึกมันก็คงแบบ ไม่น่าเลยอะไรเงี้ย ผมก็ถามตำรวจนะครับว่า เกิดมีสิทธิ์จะได้เงินคืนไหมเขาบอกว่า ไม่น่าจะได้เงินคืนแต่ว่าน่าจะสามารถจับ คนแบบตัวเล็กๆได้ เพราะตัวใหญ่ๆเขาบอกว่าอยู่ต่างประเทศกันหมด ตอนนี้กำลังสืบอยู่เพราะว่าต้องรอทางธนาคาร ทำเรื่องกลับมาให้กับตำรวจแฟนผมเล่าให้ฟังว่า พ่อเป็นพ่อแท้ๆทำไมจะจำเสียงลูกตัวเองไม่ได้ มันปลอมได้เหมือนขนาดนั้นแล้วครับตอนเนี้ย ใช่แล้วมีการวางแผนด้วยนะว่าแบบโทรมาก่อนล่วงหน้าเตรียมการก่อนล่วงต้องระวังไว้นะครับเพราะ เดี๋ยวนี้มันมีแอปพลิเคชันแบบปลอมทั้งเสียงแล้วก็สำเนียงเราได้อย่างอย่างผมพูดอยู่ตอนนี้มันก็ดูดเสียงมาแล้วนะ ฝากเตือนภัยด้วยนะครับก็โดนไป แสนเก้าอะไรเงี้ยพ่อแฟนยังนอนไม่หลับมาสามวันแล้วอะ ก็คือยังแบบ เหมือนทั้งโมโหด้วยทั้งโกรธตัวเองด้วยทั้งแบบเสียรู้ด้วยเสียเงินอีกอะไรเงี้ย แม้ว่าแบบคนในบ้านอาจจะโอนเงินไปให้ละสองแสนแต่ว่าความรู้สึกมันก็คงแบบ ไม่น่าเลยอะไรเงี้ย ฝากจัดการกับพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์อะไรเงี้ยด้วยครับเพราะว่า คือพอผมพอแฟนผมโพสต์ไปเงี้ยคนโดนกันเยอะมากเลยนะครับแต่เขาไม่กล้าออกมาโพสต์เหมือนแฟนผม ผมว่าเนี่ยบ้านนี้ก็โดนไปสามหมื่นช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาแล้วเขาหลอกผู้ใหญ่หมดเลยนะฮะเขาหลอกคนคนแบบรุ่นปู่รุ่นย่าหมดเลยเหมือนแบบ เอาความเป็นลูกมา มาขอเงินอ่ะลูกขอเงินเราก็ต้องให้อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับหวังว่าแบบอยากให้ ให้แบบ หน่วยงานระดับใหญ่ๆที่ใครมีความรับผิดชอบอะครับก็ ช่วยมาดูแลตรงนี้ด้วยเพราะคนเดือดร้อนเยอะมาก เมื่อเช้าตอนตีสามครึ่งโดนแฮ็กทวิตเตอร์ งงเหมือนกันนะฮะถ้าผมได้คืนเดี๋ยวผมจะซื้อติ๊กสีฟ้าถูกอะไรเพื่อ verify ตัวเอง
รายเดือนได้
เดี๋ยวผมจะจ่ายรายเดือนให้อีลอนมัสก์แล้วกันนะฮะ เออฮะจะได้แบบโดนแฮ็กยากหน่อย ตอนนี้แฟนคลับก็ส่งมาบอกกันใหญ่เลยตอนเช้า พี่เต๋าทวิตเตอร์เป็นไรไปดูหน่อยนะอะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอาไปหลอกใครอีกหรือเปล่า ถ้าใครที่ได้รับข้อความแปลกๆจากผมก็ไม่ใช่ผมนะครับใน Twitter ใช่ครับผมก็ขอให้ชีวิตมีความสุขครับ ขอให้แบบธุรกิจเงินทองไหลมาเทมาฮะ ไหลไปออกไปเลย แต่ไม่แต่เราเชื่อว่า ไอ้พวกที่เอาไปอ่ะ บาปมันกินหัวมันแน่นอน นะฮะขอให้ ตกนรกหมกไหม้ไปเลย
สาบมันสาบมันสาบ
ใช่ฮะก็ขอให้แบบ อยากพูดนะแต่ว่าไม่เป็นไร